สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้เฮาพามาชมดอกทุเรียนจ้าต้นทุเรียนเฮาต้นนี้มันดอกมันก็สิ จะดกๆก็สุดต้นจ้า บัดนี้เฮาก็ สิต้องมาลองเบิ่งว่ามันสิ เป็นหน่วยติดจับหมากให้บ่ก็ ถามผู้เพิ่นปลูกเด้อจ้าอันนี้ ผู้เป็นคนมาชมซื่อๆ อัน ผู้ปลูก
โอ้
<laughs> มาเว้าให้ฟังแหน่ว่ามันเป็นตาติดบ่อันมันเป็นดอกแล้วมันเป็นจะเป็นหน่วยให้บ่เนี่ย
ไหนล่ะ เอาอย่างบักทุเรียนอ่ะ
เฮ็ดจั่งใดมันสิได้เป็นหน่วยได้กิน
โอ
เป็น้ตาได้กินบ่
ยเนาะ ปีที่แล้วมันก็บ่จับเนาะดอกมันหน่อย ปีนี้รู้สึกว่า มันหลายรุ่นครับปีเนี้ยครับ มีรุ่นใหญ่รุ่นน้อยดอกกำลังออกก็มีเต็มหมดเลย ก็จังว่ามันได้ติดให้กินไว้บ่ปีเนี่ย ร้องครับร้องไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้กินไว้แหละ
ลองผิดลองถูกจ้าบ่ลองบ่รู้
ก็จังซี่มันก็เป็น รุ่นแรกครับหน่วยง่ายๆเสีย เนี่ย มะเขือพวงไงรุ่นแรกเนี่ย จังซี่ก็ คือเอาไว้ว่าได้หรอกครับก็คือว่าถ้ามันติดหน่วยแล้วก็คือว่ามันได้ติดต้นเนาะเราต้องเอาออกครับจังซี่ครับเนี่ยครับ เอาออก
อุ้ยเอาออกเลยติเสียดาย
โอ้ยเอาออกเลยเนี่ย
<laughs>
แม้มันติดหน่วยมันก็แง่ต้นเนาะ เนี่ยจังเสียอีกครับเนี่ยนะ พอมันหลายครับบ่เสียดายครับดอกมันหลายจังเสียฮะ
โอ
เอาออกเลยเนี่ย
้
นี่มันหลายรุ่นเหลือเกิน4รุ่นครับ4รุ่นหรือ5รุ่นพวกครับออกมาเรื่อยๆ
ออกมาเรื่อยๆจ้ะไอ้อันพวกน้อยๆแน่ๆนี่ก็ของก็ออกมาก็มี
เนาะ ก็ออกมาทั้งเทิงหลาย มันก็เลย เอาจังใดดี
เนี่ยอันนี้ก็น้อยๆอยู่จ้ะ <laughs>
ก็ ที่บริหารจัดการแบบว่า แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่เอาจังใด
หาวิธี
หาวิธี
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กินหน่วย จั่งสิติด
ทดลองแล้วก็เรียนรู้ไปครับ อยากกินต้องเรียนรู้ครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจ้า
เอาพายางลงอีกต้นหนึ่งปะ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ
ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งว่าซั่น อีกต้นหนึ่งก็ออกดอกมาคือกันจ้าแต่ก็บ่ดกเท่าต้นนี้เนาะ แต่ก็มีดอกพอให้เห็นอยู่จ้า
อยู่ไอ้ตัวอยู่ทางพุ่นทางพุ่น
ไปผิดทางเข้าผิดทาง นี่จ้ะอีกต้นหนึ่ง
เนี่ยอีกต้นนึงนี่ก็เป็นรุ่นแรกคือกันมันหลายรุ่นรุ่นนี้ก็รุ่นสอง ออกมาเรื่อยๆ ออกมาย้อมหยุดเลยครับหลายรุ่นเหลือเกิน ข้างล่างก็ออก ลองไป
<laughs> นั่นดิอันนั้นก็เพิ่งเป็น
อันนี้ก็เพิ่งมาเนี่ยครับ
ช่อน้อยๆนี่อันนี้มีทั้งพวงใหญ่พวงน้อยห้อง
เพิ่งมากำลังพ่อวอแพ้แว่ออก หลายรุ่น อันนี้รุ่นแรก ถ้าเป็นหน่วยก็ได้กินก้อนหมูรุ่นเนี่ย แต่มันได้ติดไห่บ่เท่านั้นล่ะ
เห็นบ่เนาะ ติดบ่ติดก็รอติดตามต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ที่เฮ็ดให้เฮาแบบว่าสู้ต่อไปจ้ะ